ไอ้ผมถ้ามันลำบากมารอน้ำ
เปิดให้พี่ตั้งมาแล้วกัน
อ๋อ
ไปช่องเจ็ดเปิดหรือยัง
เมื่อวานนี้
ช่องเจ็ดเปิดแล้วครับ
สภาไปแล้วมีการเสนอชื่อคุณวิทยาไปแล้วทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเลือกนายกทางพรรคได้มีการพูดคุยกันไหมคะว่า จะมีการเสนอแข่งไหมหรือว่าจะเอายังไง
เดี๋ยว วันอังคารน่ะอาจจะมีการคุยกันเพราะว่า วันนี้นี่พรรคเนี่ยได้กำหนดให้มีการ ประชุมสสนะครับทุกวันอังคารนะครับก็อาจจะเป็นช่วงเย็นซึ่ง เข้าใจว่า เดี๋ยวก็ต้องคุยกันนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็ เสนอท่านวิทยาไปเนี่ยก็ จริงๆเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าเสียงเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า เราต้องยืนยันจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติในการที่จะไม่เห็นด้วยกับ พรรคที่สนับสนุนแก้มาตรา 112 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ใช่ว่า จะงดออกเสียงเราส่งคนแข่งเลยนะครับเพราะว่าต้องแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับเพื่อให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ เห็นด้วยกับทางพรรคเราเนี่ย ได้ทราบในเจตจำนงของเราอย่างแท้จริงนะครับ
แต่ทีนี้คุณก็อาจจะมองข้ามไปถึงการเลือกนายก อาจจะมีการเสนอทางฝั่งหนึ่งด้วยหรือเปล่านะคะ มันมีความเป็นไปได้
ผมว่าแต่ การเสนอนายกแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าย้อนไปก็มีคู่แข่งทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็ ไม่แน่นะครับผมว่าต้องไปดูนะฮะว่า เข้าใจว่าทางแต่ละพรรคก็คงจะมีการหารือภายในพรรคกันก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีการ หารือนอกรอบกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมด้วยนะครับว่าท่านมีแนวคิดหรือว่าท่านมองอย่างไรนะครับแต่ว่าในพรรคเราก็ต้องคุยกันก่อนนะครับแล้วก็ทุกอย่างต้องเป็นมติพรรคนะครับ
เสียงมองในทางการเมือง ในเมื่อพรรคเราก็สามารถที่จะเสนอชื่อได้เพราะเรามีสส25แต่ในขณะเดียวกันเราก็มองในด้าน
คือผมว่าต้องมองทุกด้านนะเนื่องจากว่าเราเป็นพรรคขนาดเล็กนะครับเราก็ ต้อง ก็ทำตัวเล็กๆดีกว่านะครับแต่ว่าเราก็สามารถ ในกติกาเราเสนอได้ถูกไหมครับแต่ว่าการเสนอหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันก่อนนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็ต้องเป็นมติพรรคไม่ใช่ว่าคนนู้นคนนี้จะเสนอได้ต้องคุยกันก่อนนะครับครับ
เสียง105 เสียงมันไม่ใช่สัญญาณ ร่วมมือในพรรคร่วมรัฐบาลที่ปัจจุบันยังไงบ้าง
ผมว่ายังดีอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรเลยซึ่ง อย่างเมื่อวานเนี่ย105เสียงผมคิดว่าตอนแรกเข้าใจว่าจะได้สัก 40-50 ด้วยซ้ำไปนะครับพอเราได้ถึง100เนี่ยผมยังรู้สึกดีนะครับที่ มีสสหลายๆท่านเกือบเป็น100คนนะครับที่ สนับสนุนท่านวิทยานะครับซึ่งถือว่าเราเป็นพรรคขนาดเล็กมีแค่36คนนะครับแต่ว่ามีเสียงสนับสนุนถึง100กว่าคนเนี่ยถือว่า ผมว่าดีมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการทำงานการเมืองในอนาคตเนี่ย เราต้องไปต่อนะครับแล้วก็ ผมคิดว่า รวมไทยสร้างชาติไปได้นะครับไปได้อยู่แล้ว
ถึงเวลานี้เรามองหรือยังคะว่า เราอยู่ในส่วนของฝ่ายค้านอาจจะต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้ว
ผมยังไม่ได้มองตรงนั้นแต่ว่าเราพร้อมทำทุกหน้าที่ดีกว่านะครับ ผมคิดว่าการเมืองยัง ผมว่ายังมีหลายขั้นตอนนะครับแล้วก็ ดูแล้วมันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับเท่าที่ดู ดินฟ้าอากาศเหมือนท่านสมศักดิ์พูดนะก็คงไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับช่วงนี้หน้าฝนด้วยก็ต้องดูนิดหนึ่งนะ
อุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้
ผมไม่ทราบแต่ว่า คือกลไกหลายอย่างนะครับแค่ขั้นตอนก็เยอะนะครับแล้วก็ ยังมีเรื่องต่างๆที่มีข้อร้องเรียนอะไรมากมายผมคิดว่าเหนื่อยเหมือนกันนะแต่อยากให้ตั้งรัฐบาลเร็วๆเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะครับ
การงดออกเสียงของทางภูมิใจไทยเป็นการสงวนท่าทีเพื่อรอการจัดตั้งรัฐบาลอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ผมคิดว่าคงไม่ใช่นะฮะ คงไม่ใช่เพราะว่า พรรคภูมิใจไทยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันที่เราก็ ใกล้ชิดกันมากนะครับกับตัวท่านประธานยุทธศาสตร์พรรคอะไรเงี้ยคงไม่ใช่อย่างนั้นนะท่านก็อาจจะมีเหตุผล ที่ท่านบอกไปแล้วนะครับคงไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับ
การพูดคุยกันหลังจากเมื่อวาน
ไม่ได้พูดนะฮะแต่วันนี้ก็คงเจอกันนะครับ
น่าจะเป็นไปด้วยดีใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเข้าใจแล้วก็ เราก็ ผมคิดว่าท่านรองนายกอนุทินท่านเป็นคนที่เราก็ เชื่อมั่นท่านนะครับแล้วก็คุ้นเคยกันแล้วก็มี ความสัมพันธ์ที่ดีมาตลอด กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเราเข้าใจกันนะฮะเข้าใจกันทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะครับครับ
บาร์ไม่สัก